อันนี้เป็นตัวสินค้านะครับ ความสูงเครื่องอยู่ที่ 2.1 เมตรนะครับ ความยาวเครื่องอยู่ที่ 1.2 เมตร อันนี้เราจะลองยกนะครับ นี่นะครับปุ่มกดขึ้นลงนะครับ รถยกได้สูงสุดอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ส่วนรับน้ำหนักสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 700 กิโลนะครับ แรงดันไฟอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับ นี่นะครับ นี่คือจุดสูงสุดของมันนะครับ อยู่ที่ 3 เมตรนะครับ อันนี้ปุ่มลงนะครับ เทสว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ มอเตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้จะเป็นตัว รอบสินค้านะครับ ตรงนี้ก็ขยับได้นะครับ ก็ดันไปให้มันชิดนะครับ สินค้าโดยรอบสมบูรณ์นะครับ อ๋อมันนะครับ สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมจะส่งครับ